สวัสดีค่ะทุกคนด้วยอายุและวัยที่เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็ต้องหาตัวช่วยมาบำรุงผิวพรรณนะคะ ไม่ให้ผิวของเราเนี่ยร่วงโรยไปก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็การมี skincare routine เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสดูอ่อนกว่าวัยนั่นเองค่ะ แล้วก็ปูก็จะเน้นหาไปที่ตัวช่วยที่เป็นเรื่องของ anti aging ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเราก็จะได้ตัวช่วยในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัย แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูมีความสดชื่นสดใสเปล่งประกายกระจ่างใสแล้วก็ได้ผิวที่ดูอ่อนกว่าวัยนั่นเองค่ะ ปูก็มาพร้อม สี่ ผลิตภัณฑ์นะคะ ของแบรนด์ Embryolisse ที่เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสที่เป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับผิวทุกสภาพผิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวบอบบางหรือว่าแพ้ง่าย เพราะว่าส่วนตัวปูเป็นคนผิวแห้งด้วย แล้วก็ผิวแพ้ง่ายด้วยใช้ Embryolisse มาเนี่ยนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรในการแพ้เลยค่ะ แล้วก็เป็นความที่ให้ความสบายกับผิวได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัยช่วยเติมน้ำให้ผิวอีกด้วยเช่นกันค่ะ สอง ตัวที่ปูเคยทำรีวิวไปแล้วปูก็จะไม่รีวิวนะคะ ปูจะมารีวิว สอง ตัวที่ยังไม่เคยรีวิว แล้วก็ตัวหนึ่งจะเป็นสูตร anti aging นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการที่ทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ผิวกายคือเป็น two in one นั่นเองค่ะ แล้วก็ในคุณสมบัติที่เขาช่วยบำรุงผิวด้วยนั่นเองค่ะ ปูก็จะมาเล่าไปถึง สอง ตัวใหม่นะคะ ที่ปูยังไม่เคยรีวิวนะคะ แต่ว่า สอง ตัวก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิวไปแล้วปูก็จะไม่พูดถึงค่ะ แต่ว่าเป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับทั้ง สี่ ตัวที่ปูจะนำมาเล่าในคลิปนี้นั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่ช่วยในการบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยค่ะสองตัวที่ว่านั้นที่ปูเคยทำรีวิวไปแล้วก็คือเจ้า สอง ตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นครีมสามัญประจำบ้านเลยนะคะของ Embryolisse แล้วก็เป็นตัวที่เป็น best seller ของแบรนด์เลยนั่นเองค่ะ ก็เป็น Lait Crème Concentré ที่มีคุณสมบัติถึง หก ใน หนึ่ง นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆในหลอดเดียวนะคะ คือใช้ได้ทั้งผิวหน้านะคะ ในวันที่ปูไม่มีตัวที่ช่วยทาผิวนะคะ ปูก็หยิบเจ้าตัว Lait Crème Concentré ตัวนี้นะคะ มาทาผิวนะคะ เขาก็จะให้ผิวชุ่มชื้นด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้บำรุงผิวหน้านะคะถึง หก คุณสมบัติในหนึ่งเดียวนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ work มากๆเลย อันนี้เป็นหลอดที่ สาม แล้วนะคะ ที่ปูได้ใช้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Embryolisse นะคะ ที่เป็น Lait Crème Multi Protection Anti Pollution Moisturizer ที่มี ยู วี ป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ เพราะว่าเขามี เอส พี เอฟ ยี่สิบ แล้วก็ป้องกันแสงสีฟ้าด้วยนั่นเองค่ะ ก็เคยทำรีวิวไปแล้วด้วยเช่นกัน เพราะว่าในวันที่ปูอยู่บ้านเนี่ยปูก็จะใช้เจ้าตัวนี้ทาแทนครีมกันแดดไปเลย แล้วก็ทาเป็นมอยเจอไรเซอร์ไปเลย คือมีคุณสมบัติถึง เจ็ด in หนึ่ง นั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่ครอบคลุมมากๆในการบำรุงผิวนะคะ เดี๋ยวปูจะมาเล่าถึงตัวใหม่ สอง ตัวที่ปูยังไม่เคยรีวิวนะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ ที่เขาจะช่วยในการบำรุงผิวนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของช่วยทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนั่นเองค่ะ มาที่ตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Embryolisse นะคะ ที่มีชื่อว่า Nutri Vitality Cream with Red Maple Extract นะคะ ก็จะเป็นสูตรที่เป็น Anti Aging นะคะ หรือว่าเป็น Innovation Global Anti Age นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสูตรต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัย แล้วก็ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีส่วนผสมที่เป็นสารสกัดหลักก็คือเป็นจากใบเมเปิลสีแดง แล้วก็น้ำมันของแมคคาเดเมียนั่นเองค่ะ ที่จะต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัยช่วยบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้น กระจ่างใส แล้วก็ผิวนุ่ม แล้วก็ช่วยให้ความยืดหยุ่นกับผิวด้วยเช่นกัน ก็อย่างที่ปูได้บอกไปในตอนต้นคลิปนะคะ อะไรที่เป็นสูตร anti aging เนี่ย ปูก็จะหามาบำรุงผิว เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอย แล้วก็ช่วยบำรุงผิว ช่วยยกกระชับผิวนั่นเองค่ะ แล้วก็ขวดนี้นะคะ อยู่ในปริมาณที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ในราคาประมาณ สามสิบห้า ยูโร แล้วก็ปูจะใช้ตัวนี้นะคะ หลังจากที่ทาเซรั่มไปแล้วก็จะตามด้วยเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าปูจะใช้เขาเป็นมอยเจอไรเซอร์ในการบำรุงผิวนะคะ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนั่นเองค่ะ ก็พอทาเซรั่มเสร็จปูก็ใช้เจ้าตัวนี้ตามไปเลยนั่นเองค่ะ ก็ในเนื้อครีมเนี่ยนะคะ มีความนุ่มแล้วก็หอม มีความแบบหอมเป็นแบบว่ากลิ่นแป้งเด็กอ่อนๆ หอมแบบสบายๆมากๆ แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยจะบอกว่านุ่มมาก แล้วก็เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะ คือเขาจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ ปูจะมาป้ายๆให้ดูนะคะ เนื้อครีมมีความนุ่มเหมือนแบบครีมคัสตาร์ดเค้กอะไรประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นุ่มมากแล้วก็หอม หอมแบบหอมรู้สึกดีมาก หอมแบบเหมือนแป้งเด็กอ่อนๆอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะให้ดูชัดๆนะคะว่านี่เห็นไหมคะว่า เขาจะมีส่วนผสมที่เป็นสารสกัดจากใบเมเปิลสีแดงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เอ่อ ที่เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่ปูได้บอกไปว่าเขาเป็น Innovation Anti-Age Global นั่นเองค่ะ เนี่ยก็เป็นสูตรต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัย แล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Embryolisse นะคะ ซึ่งปูก็ใช้มาเกือบจะเดือนนึงแล้วค่ะ แล้วก็ใช้ทั้งเช้าทั้งเย็น แล้วก็ยิ่งตอนนอนเนี่ย ถ้าเกิดว่าปูรู้สึกว่าวันนี้อยากจะใช้เป็น sleeping mask ปูก็จะทา layer หนาขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นมาร์กแล้วก็เข้าไปนอนได้เลย แล้วก็ตื่นเช้ามาหน้าก็จะนุ่ม แล้วก็รู้สึกว่าหน้าเนี่ยมีความกระจ่างใส แล้วก็รู้สึกว่าเออหน้ามันสดชื่นนะคะ ดูไม่ดูไม่อิดโรยเลยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลยนั่นเองค่ะ เนี่ยก็สำหรับใครที่อยากจะได้สูตร anti aging นะคะ ตัวของ Embryolisse ตัวนี้ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดก็ตอบโจทย์ดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เขาเป็น Red Maple นะคะ ก็เดี๋ยวมาต่อกันอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเรียกว่าครบวงจรที่เป็น two in one เลยนั่นเองค่ะ มาที่ตัวนี้ค่ะที่ปูบอกว่าเป็น two in one นะคะ เพราะว่าเขาใช้ทำความสะอาดทั้งได้ผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นมีชื่อว่า Embryolisse Lait Crème Moussant ก็คือเป็นตัวที่เป็นครีมน้ำนมนะคะ ที่ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ก็คือฟอกไปที่หน้าก็คือล้างหน้านั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถใช้ฟอกผิวกายด้วยด้วยนะคะ ก็คือเป็นเนื้อน้ำนมที่มีความนุ่มมากนะคะ แล้วก็มีความละมุนมาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีกลิ่นหอมที่มีความละมุนเหมือนแป้งเด็กอ่อนๆด้วยเช่นกันนะคะ ในหลอดนี้นะคะ บรรจุอยู่ที่ สองร้อยมิลลิลิตร ในราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดยูโรห้าสิบเซนต์นะคะ ก็คือไม่เกิน แปด ยูโรนะคะ แล้วก็ใช้คุ้มมากๆเลยค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็เนื้อครีมนะคะ มีความนุ่มละมุนมาก พอปูใช้เป็นแบบครั้งแรกนะคะ เป็นกลายเป็น first impression เลย คือแบบประทับใจมากๆ แล้วก็ราคาก็ประหยัดมากๆเลยค่ะ คือไม่เกิน แปด ยูโรเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบเป็นมิตรกับเงินในกระเป๋ามากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นครีมที่มีความนุ่มมากๆเลย คือหลักๆเนี่ยปูจะใช้ในเรื่องของทำความสะอาดผิวหน้าเป็นหลัก เพราะว่าผิวกายตอนปูอาบน้ำเนี่ยปูก็จะใช้เป็น shower oil เป็นหลัก เพราะว่าปูติดใช้ใน shower oil ค่ะ เดี๋ยวปูจะมาเล่านะคะถึงคุณสมบัติของเขาในส่วนผสมที่เขาจะนอกจากที่จะทำความสะอาดผิวหน้าเราได้แล้วเนี่ยหรือว่าผิวกายแล้วเนี่ยเขายังดูแลในเรื่องของการช่วยบำรุงผิวของเราไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ ในส่วนผสมหลักนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นผลของต้นกระบองเพชรนั่นเองค่ะ ผลของต้นกระบองเพชรที่เป็นลูกๆที่เป็นหนามๆนะคะ ก็จะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่จะช่วยในการบำรุงผิว แล้วก็จะมีในเรื่องของส่วนผสมไบโอลิพิดนะคะ ที่จะอุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็กรดไขมันที่จำเป็นที่ในเรื่องของการช่วยบำรุงผิวไปอีกขั้นค่ะ และส่วนผสมหลักที่สามนะคะ ก็จะมีชื่อว่าไฟโตสเตอรอลนะคะ ที่จะช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างอ่อนโยน และยังช่วยเก็บรักษาความชุ่มชื้นไว้ให้กับผิวได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ช่วยในการที่ทำความสะอาดผิวอย่างนุ่มนวลอีกด้วยค่ะ โอเคค่ะ มาบีบเนื้อครีมน้ำนมกันดูเลยค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลย เพราะว่าพอปูใช้นะคะ ปูรู้สึกว่ามันทำความสะอาดผิวได้อย่างอ่อนโยนมากๆเลย แล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ รู้สึกดีมากๆเลย แล้วก็เนื้อน้ำนมเนี่ยมีความเหมือนได้แบบได้บำรุงผิวไปในตัวด้วยนั่นเองค่ะ มาบีบกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อน้ำนมมีความนุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีกับผิวมาก แล้วก็คือทุกครั้งที่ใช้เนี่ยมีความรู้สึกว่าผิวมีความอ่อนโยนนะคะ นุ่มนวล แล้วก็สบายๆ แล้วก็ไม่สูญเสียความชุ่มชื้นด้วยนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเนี่ย มีความนุ่มมากๆเลยตัวนี้นะคะ ของ Embryolisse ที่เป็นตัวที่ทำความสะอาดผิวหน้าล้างหน้านะคะ แล้วก็สามารถฟอกตัวได้ด้วยค่ะ คือครอบคลุมมาก คือเป็น two in one นั่นเองค่ะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย เนี่ยค่ะ work มากๆเลยปูก็แบบชอบมากๆเลยคือแบบประทับใจในครั้งแรกมากๆที่ได้นำมาใช้นะคะก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยราคาก็น่ารักมากๆเลยค่ะราคาไม่เกินแปดยูโรก็เป็นอะไรที่คุ้มมากๆกับปริมาณสองร้อยมิลลิลิตรนั่นเองค่ะก็เนี่ยค่ะปูก็ได้เล่ามานะคะทั้งสี่ตัวที่เป็นตัวที่ สายสกินแคร์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะโดยเฉพาะตัวที่เป็น Embryolisse Anti Age ตัวนี้นะคะก็ work มากๆเลยค่ะที่ เป็นตัวที่เป็นต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัยนะคะแล้วก็ตัวที่เป็น เจ็ด in วัน นะคะแล้วก็ครีมสามัญประจำบ้านเนี่ยค่ะก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลยที่ ทั้งสี่ตัวนี้ของ Embryolisse ที่ปูคิดว่าที่เราจะมาดูแลผิวพรรณของเรานะคะในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปในราคาที่หาซื้อได้นะคะแล้วก็ใครอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยก็หาซื้อได้ในร้านขายยานั่นเองค่ะทั้งสี่ตัวนี้นะคะก็นั่นแหละทั้งสี่ตัวของ Embryolisse เนี่ยนะคะก็ช่วยในการดูแลผิวได้ดีมากๆเลยทั้งบำรุงผิวหน้านะคะแล้วก็ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ผิวกายแล้วก็ตัวที่เป็น anti age นะคะก็ดีมากๆเลยแล้วก็เป็นเนื้อครีมที่มีความนุ่มละมุนทุกตัวเลยค่ะแล้วก็มีความหอมแล้วก็ แจ่มกับผิวมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญตัวที่เป็น ครีมสามัญประจำบ้านนะคะเป็นแบรนด์ดังเป็น best seller เนี่ยก็ทุกคนต้องมีติดบ้านไว้กันเลยทีเดียวค่ะซึ่งครอบคลุมถึงหก in วันเลยนั่นเองค่ะก็เป็นอะไรที่ work มากๆแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นถึงเจ็ด in วันเลยทีเดียวค่ะก็ครอบคลุมมากๆเลยคือทั้งสี่ตัวนี้ work มากๆเลยสำหรับคนที่มีผิวบางแล้วก็ผิวพังง่ายหรือว่าผิวแห้งนะคะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยเพราะว่าเขาตอบโจทย์สำหรับทุกสภาพผิวเลยนั่นเองค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ